เวทีนางงามเขมรขโมยเพลงไทยไปใช้ ล่าสุดนะครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ยื่นฟ้องเอาเรื่องแล้วนะครับ ซึ่งเขมรนะครับเป็นเจ้าภาพจัดประกวดนางงามนานาชาติ แต่ละเมิดลิขสิทธิ์เพลงนะครับ ซึ่งเป็นผลงานของฝ่ายนาฏศิลป์คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ในผลงานนาฏศิลป์ชุดกัม-ระเตงชคตะศรีศิขรีศวร ในการยื่นฟ้องลิขสิทธิ์นะครับ ล่าสุดตอนนี้เรื่องอยู่ในกระบวนการแล้วนะครับดำเนินการโดยกองกฎหมายนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับเคยมีประเด็นดราม่าเขมรเคลมการแสดงนี้มาแล้วนะครับ มีการแชร์ทั้งเพลงนะครับ แล้วก็คลิปการแสดงนี้ในโซเชียลเขมรเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ คนเขมรเนี่ยนะครับฟังเพลงนี้บ่อยนะครับ จนอาจคุ้นหูนะครับ คิดว่าเป็นเพลงของเขมรไปแล้วนะครับ แต่ไม่ว่าจะชอบแค่ไหนเนี่ยมองในมุมไหนนะครับ ก็เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์มหาวิทยาลัยขอนแก่นอยู่ดีนะครับ เอาล่ะเรามาลองฟังคอมเมนต์ชาวกัมพูชาดูซิว่าพวกเขาเนี่ยมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่ม.ขอนแก่นนะครับ ได้ยื่นฟ้องนะครับ เพลงเขมรก็ไม่ขาดเพลงดีๆนะ แต่ทำไมไปเอาเพลงคนอื่นมาใช้ ซึ่งชาวเขมรท่านต่อมานะครับ มากล่าวต่อไปอีกว่า ปี 2024 อย่าทำอีกทำเหมือนเขมรไม่มีเพลงจะใช้ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่า อ่านคอมเมนต์ใน YouTube ก็เขินนิดหน่อย ไม่ให้เครดิตกับเจ้าของผลงานน่าอาย ในขณะที่ชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับ ก็มากล่าวอีกว่าที่สำคัญ พวกเขาล้อเลียนคนทั้งชาติ ไม่ใช่แค่รายบุคคล คอมเมนต์ต่อไปครับ ไทยมีเรื่องร้องเรียนไม่ขาดสาย ไทยละเมิดเราไม่เห็นมีใครออกมาประท้วง ไม่ออกมาฟ้อง พวกเขามีความคิดชาตินิยม คิดว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันนะ ซึ่งชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับก็กล่าวว่า เพลงเขมรเยอะแยะ อย่าเอาเพลงไทยมาเลย ตอนนี้ประเทศไทยล้อกันสนุกเชียว ซึ่งชาวเขมรท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่าเหมาะสมแล้วที่โดน ในขณะที่มีชาวเขมรท่านต่อมานะครับ มาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่า ชอบหรอ มีความสุขหรอที่เขมรโดนแบบนี้ ซึ่งต้นเม้นนะครับ มาตอบกลับใต้คอมเมนต์คนนี้นะครับ ว่ารู้ดีว่ากัมพูชากำลังมีปัญหาในด้านศิลปะวัฒนธรรม แต่ยังคงไปเอาเพลงเขามาใช้อยู่ นี่แสดงว่ากัมพูชา คือหัวขโมยอย่างแท้จริง ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปครับ เป็นคนไทยนะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่าเขมรก็คือเขมรทำไมถึงเป็นเขมรในปัจจุบัน เพราะอะไร เพราะว่าเป็นบัวใต้น้ำ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่า เพลงเปิดนี้เป็นลิขสิทธิ์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นในประเทศไทย คุณได้ขออนุญาตจากผู้สร้างหรือไม่ ซึ่งหลังจากที่คนไทยคนนี้นะครับ คอมเมนต์ไปแบบนี้นะครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับ มาตอบกลับว่าใครสนใจกันล่ะ ซึ่งท่านนี้นะครับมาตอบอีกว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับประเทศที่ไร้อารยธรรมอย่างกัมพูชา ที่จะเพิกเฉยต่อการละเมิดลิขสิทธิ์และกฎหมาย ขณะนี้ทีมผู้สร้างกำลังเตรียมเอกสารฟ้องร้อง ชาวเขมรสามารถรอรับของขวัญได้ ไม่โง่ไม่ใช่เขมร คอมเมนต์ต่อไปครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้มาคอมเมนต์ว่า เพลงนี้มันดังใน TikTok คิดว่าไม่มีอะไรเสียอีก ในขณะที่ชาวกัมพูชาท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่าฉันเคยได้ยินคนไทยเล่นเพลงนี้มาก่อน คอมเมนต์ต่อไปครับ สมัยผมยังเด็กเนี่ย ชาวเขมรก็ก๊อปเพลงไทย เก่งอยู่นะ เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่มีอินเทอร์เน็ต ก็ไม่ได้รู้จักเรื่องลิขสิทธิ์มากนัก ในขณะที่ท่านต่อมานะครับเป็นคนไทยนะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่า จะเอาไปใช้ก็ต้องขออนุญาตและให้เครดิตเจ้าของลิขสิทธิ์ด้วย มีมารยาทมีคุณธรรมสักนิด คอมเมนต์ต่อไปครับ ควรมีหน่วยงานหรือใครจัดการแบบจริงๆสักที ไม่งั้นเคลมหมด คอมเมนต์ต่อไปครับ มาแสดงความคิดเห็นว่า สนับสนุนให้ฟ้องเอาให้หนักไปเลย จะได้เลิกเคลมของคนอื่นสักทีไร้ยางอาย คอมเมนต์ต่อไปครับ งานก๊อปเมืองเขมร แทบทุกสิ่งทุกอย่างจากเรา คอมเมนต์ต่อไปครับ มาแสดงความคิดเห็นว่าเขมรเป็นประเทศที่คิดอะไรเองไม่ได้หรอ คอมเมนต์ต่อไปครับ มีโน้ตเพลงสลักอยู่บนกำแพง ไม่เชื่อไปดูได้ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า ประเทศนี้ไม่เคยรู้จักคำว่าลิขสิทธิ์และเชิดด้วยนะ เมื่อก่อนเกาหลีฟ้องแล้วฟ้องอีก เพราะเอาเพลงเขามาแปลงเนื้อร้อง ฟ้องจนเกายอมแพ้ เพราะว่ามึนแล้วก็เชิด ดังนั้นเชื่อเถอะเคสนี้ก็จะเหมือนกับทุกเคสที่ผ่านมา มันจะทำมึนและเชิด และพูดว่าวัฒนธรรมทุกอย่างของไทยมาจากเขมร แค่นั้นจบ ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าควรฟ้องทุกอย่างให้เขารู้สึกบ้างก๊อปแบบนี้มาเป็นชั่วโคตรแล้ว แล้วคนรุ่นใหม่ไม่รู้นึกว่าของตัวเอง จะขออนุญาตก็ไม่มี อย่างว่าลิซ่า ยันเพลงอะไรก็ก๊อป แต่ไม่รู้ YG ฟ้องไหม ในขณะที่ชาวไทยท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่าถ้าเราจดลิขสิทธิ์ระดับชาติ ระดับโลกได้ พวกเคลมเราไปทั้งหลาย คงหมดตัวแน่นอน ซึ่งท่านต่อมานะครับมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่า มหาลัยโพสต์ลง YouTube นั่นคือได้รับรองทั้งโลกแล้วครับ ที่เหลือขึ้นอยู่กับกฎหมายในประเทศ แต่เราร้อง YouTube ไม่ให้เผยแพร่ใน YouTube ได้ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับ YouTube และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่าเขมรส่วนมากไม่รู้เรื่องลิขสิทธิ์มันเอาแต่เคลม พวกไม่ได้หนังสือ ครับนี่เป็นข่าวสารและคอมเมนต์กัมพูชาและคนไทยนะครับ ในเรื่องราวดังกล่าว ท่านผู้ชมเนี่ยมีความเห็นอย่างไรบ้างเนี่ยมาคอมเมนต์กันได้นะครับ ว่ารู้สึกอย่างไรกับชาวกัมพูชานะครับ ที่นำเพลงของไทยเนี่ยมาใช้ในรายการระดับนานาชาติเช่นนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ